มาดูเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงคืนของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่มีการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวต้องบอกว่าในพื้นที่เนี่ยก็มีการตรวจเข้มตำรวจตรวจตาเข้มงวดแต่ว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นหนึ่งครั้งบริเวณแยกพระราม
ค่ะ
9 รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกนะคะว่าเบื้องต้นนั้นรู้เบาะแสแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์เพิ่มเติมเรื่องของการเพิ่มด่านความมั่นคงด้วย แต่เบื้องต้นมีการคาดการณ์ว่าไม่เกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองค่ะซึ่งจากเหตุคนร้ายขว้างระเบิดบริเวณแยกพระราม 9 เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าเบื้องต้นนะคะได้รับทราบเบาะแสของผู้ต้องสงสัยเป็นเจ้าของระเบิด ซึ่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ และก็ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมือง แต่เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ แต่ตำรวจต้องใช้เวลาในการสืบสวนอีก เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนแน่นอนที่บ่งชี้ถึงสาเหตุของระเบิด ทั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบหมายเลขรหัสระเบิด แม้จะตรงกับระเบิด RGD5 ที่เคยพบก่อนหน้านี้ แต่ยังชี้ไม่ได้ว่ามีความเกี่ยวโยงกันหรือไม่ เนื่องจากว่าระเบิดลักษณะนี้ค่ะมีการลักลอบออกมาพร้อมกัน แต่จะกระจายไปหลายพื้นที่ ส่วนการตั้งด่านตรวจด้านความมั่นคงเพิ่มหรือไม่ก็ต้องประเมินสถานการณ์กันก่อน เช่นเดียวกับพันตำรวจเอกกิติยุคตานนท์ผู้กำกับการตำรวจนครบาลมักกะสันระบุว่าจากการตรวจสอบข้อมูลคนร้ายเบื้องต้น คนร้ายขับรถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อ จากถนนพระราม 9 มุ่งหน้ามาบริเวณจุดเกิดเหตุ และขว้างระเบิดใส่บริเวณแยกพระราม 9 ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอโศกมนตรี ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้เสียหาย และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่มเติม
จากเรื่องของคดีความนะคะก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อ